สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องวุ่นๆของเจ้าของทีมคนใหม่อย่างเซอร์จิมเรดคลิฟของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบอกว่าเจ้าของทีมคนใหม่มันก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นผู้ถือหุ้นซะมากกว่านะครับแต่ว่าได้เข้ามาดูแลในพวกเกี่ยวกับการกีฬาของสโมสรนะครับซึ่งล่าสุดครับเซอร์จิมก็ประกาศกร้าวเลยครับว่าขอนำผีโค่นเรือหงส์ให้ได้ครับโอ้โหเซอร์จิมเรดคลิฟครับประกาศว่าจะล้มแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลให้ได้ครับหลังจากที่เขากลายเป็นเจ้าของร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะครับการพูดครั้งแรกนับตั้งแต่การถือหุ้น 27.7% ของเขาในสโมสรครับมหาเศรษฐีด้านปิโตรเคมียังได้พูดถึงการนำทีมกลับไปยิ่งใหญ่อีกครั้งครับโดยตอนนี้มี2ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลที่เป็นเป้าหมายในการโค่นล้มครับตอนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นกับเรอัลมาดริดในบ้านครับได้ชนะ 4-0 เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยในรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกนั่นเป็นฟุตบอลที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาถ้าเราไปถึงจุดนั้นได้มันจะเป็นความสำเร็จชั้นยอดครับทางตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเรามีเพื่อนบ้าน2รายที่เป็นสโมสรฟุตบอลที่น่าประทับใจมากผมต้องการน็อกพวกเขาออกจากเสาที่อยู่สูงเราเป็นเพื่อนกันในแง่ที่ว่าเราอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือแต่พวกเขาเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของเราพวกเขาเป็นศัตรูที่ชัดเจนคู่แข่งรายใหญ่ที่สุดของเราในสหราชอาณาจักรหมายถึงหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับสำหรับทีมนี้เราตามหลังอยู่ไกลครับพรุ่งนี้จะยังไม่เปลี่ยนแปลงหรอกผู้คนโชคไม่ดีที่ต้องให้เวลาเราเพื่อกลับไปครับมันคงต้องใช้เวลา 2-3 ฤดูกาลต้องใช้ความอดทนการใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยในช่วงซัมเมอร์ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นมากๆนะครับผมสรุปง่ายๆคือเซอร์จิมเรดคลิฟครับขอเวลา 2-3 ฤดูกาลในการฟื้นฟูพัฒนาแมนยูให้กลับไปเทียบชั้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และหงแดงให้ได้นะครับผมก็ขอให้ทำให้ได้แล้วครับสำหรับคำพูดนี้นะมันทำให้ผมเนี่ยนึกถึงคำพูดของชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับซึ่งณเวลานั้นแกบอกแกจะโค่นลิเวอร์พูลแกจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเพื่ออยู่เหนือลิเวอร์พูลได้ไม่มีใครเชื่อครับแต่สุดท้ายเขาทำได้ครับหวังว่าเซอร์จิมเรดคลิฟจะทำได้อย่างที่พูดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดี